อย่างเราอยู่ในป่าเนี่ยมันรู้สึก ผ่อนคลายด้วยรู้สึก เอ่อรู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกอิสระด้วยอย่างหนึ่ง ถ้าในเมือง จะคิดจะไปเอนตัวนอนที่ใต้ต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งก็ไม่ได้ มันไม่ใช่ที่ที่ เป็นส่วนตัวหรือว่า มันมีมันเป็นที่ที่มีเจ้าของเขาจะมาไล่เราหรือเปล่านะ แต่ในธรรมชาติหรือบ้านเราอะที่มันเป็นป่า เวลาเราอาบน้ำเรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกับธรรมชาติ รู้สึกผ่อนคลายแล้วอิสระความสุขมันก็เกิดขึ้นในขณะนั้น
หนูคิดว่าคุณค่าในการอยู่ที่นี่คือการขึ้นสวนค่ะ ไปเก็บผัก เก็บผลไม้ ได้ไปเจอแบบ สิ่งต่างๆ สัตว์ เล็กๆ อะไรพวกนี้ค่ะ มันรู้สึกไม่ต้องเกรงค่ะ แล้วก็แบบอยู่ตามสบายได้ ไม่ได้ยินเสียงควันอะไรพวกนี้ ไม่ได้กลิ่นควันอะไรพวกนี้เลยค่ะ แบบอยู่ตามธรรมชาติ ชอบความเงียบแล้วก็ได้ยินเสียงจิ้งหรีดอะไรพวกนี้ค่ะ ที่มันร้องอยู่ มันรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกสงบค่ะ
เราอยู่กับธรรมชาติ เราเกิดมากับ เราเกิดมาในป่าแล้วก็อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็อยู่กับต้นไม้ทั้งสัตว์อะไรต่างๆที่เราเห็น และมีผู้สร้างว่ามีคุณค่ากับชีวิตของเรามาก
ฮาเลเล ลาเว กลาเลปเกทุลา เลเลบเกทุลา กลาเลปเกทุลานี่ไปชงลองใส่ละไทย นี่ไปชงลองใส่ละไทย เราอยู่ที่นี่เป็นร้อยปี อยู่จนที่ว่าไม่รู้ว่าที่นี่เป็น ประเทศไทย เดี๋ยวนี้เขาสื่อ ขึ้นมาคือ อ่ามันเป็นประเทศไทยนะมันเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะเป็นมรดกโลกนะเป็น พื้นที่วัฒนธรรมพิเศษอะไรไม่รู้แหละกฎหมายเข้ามาควบคุมอยู่
ซึ่งความเป็นจริงก็คือถ้าเป็นอุทยานหรือเขตอนุรักษ์มันก็จะต้องมีแค่สัตว์เนาะแต่ว่าก็ให้ย้อนมุมมองว่า คนกะเหรี่ยงอยู่กับป่าอยู่มาตั้งแต่นานนมแล้วแต่จะไปบีบเขามันไม่ใช่แค่ตรงนี้เนาะบางกลอยก็เป็นใช่ไหมล่ะทับลานหรือว่าทางภาคภาคเหนือมันก็มีหลายๆอุทยานนะนั่นแหละมันก็อยู่ที่ว่ารัฐเขาจะต้องแก้ไขยังไง
ทั้งๆที่ เราอะอยู่มาก่อนแล้วกฎหมายเนี่ยมาทีหลัง แล้วในทางกฎหมายเนี่ยไม่มีผลบังคับย้อนหลังอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ย จะจะทำให้คนที่อยู่มาก่อนเนี่ยออกไปโดยที่ ไม่มีตัวเลือกที่ดีให้เขา หรือว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่วิถีชีวิตของเขาเนี่ย ก็ทำให้เกิดความ ขัดแย้งหรือว่า ผลกระทบที่มากกว่าเดิมก็ได้ แล้วก็ทำให้สูญเสียองค์ความรู้แล้วก็ วิถีชีวิต ที่เคยดีงามของเขาไป